พี่น้องท้องฟ้าสวยสวย พี่ใหม่ก็เลยถ่ายให้เบิ่งอากาศดีมื้อนี้ งามบ่พี่น้อง งามเนาะ ท้องฟ้ามาทางนี้ก็มืด มันสิตะวันตกดินหม่องนั้นแหละพี่น้องเห็นบ่ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ซูมให้เบิ่งพี่น้อง ถ้าซูมใกล้ก็สั่นเนาะ งาม งามหลาย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน มองลิบลิ่วแถวทิวพนา ใกล้ค่ำยำสนธยา กลุ่มชาวนาก็เลิกจากงาน คุณพ่อเดินหน้า เราพากันเดินกลับบ้าน ท้ายสุดนั่นคือแฟนฉัน เมื่อก่อนนั้นรักปานจะกลืน ม่วนพี่น้องเพลงนี้ โอ้ย มอบให้พี่นางนะคะ พี่นาง <laughs> ถ่ายให้เบิ่งจ้ะ พระอาทิตย์กำลังสิตกดิน งามหลาย ทางนี้บ่มีจ้ะ ทางนี้ งามงาม สวยสวยสวย ทางพู้น พู้น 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 พี่ใหม่ถ่ายจากข้างบนบ้านพี่น้อง งามเนาะพี่น้อง งามอีหลีอยู่ แค่นี้ก็นอกจากขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่ด้วยจ้ะเด้อ บ๊ายบาย